เกม UEFA Champions League ในคืนนี้นะครับพุธที่ 8 พฤศจิกายนมีน่าสนใจหลายคู่โดยในกลุ่ม A มีเกมของโคเปนเฮเกนทีมดังของเดนมาร์กที่จะได้กลับไปเล่นในบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของอังกฤษ คู่นี้เจอกันในเกมแรกเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนชนะได้1-0 จากประตูชัยของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเกมที่องเดโอนาน่าก็เป็นฮีโร่อีกหนึ่งคนนะครับเซฟจุดโทษในช่วงทดเจ็บเกมนี้โคเปนเฮเกนได้กลับไปเล่นในบ้านบ้างต้องรอเช็คความฟิตโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่อดีตแข้งของเซาท์แฮมป์ตันที่สภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยถ้าลงไม่ได้ก็น่าจะเป็นจอร์แดนลาสันลูกชายของเฮริกลาสันตำนานกองหน้าทีมชาติสวีเดนเล่นเกมรุกนะครับลงเล่นร่วมกับทางวิกเตอร์แคสสันแล้วก็เอเลียสอาชูรี ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือเอริกเทนฮากเกมลีกล่าสุดเอาชนะฟูลแลมได้หวุดหวิด 1-0 จากประตูชัยในนาทีสุดท้ายของบรูโน่แฟร์นันด์นะครับเกมนี้ยังไม่มีผู้เล่นหลายคนที่บาดเจ็บนะครับเป็นกลุ่มหน้าเดิมที่เจ็บอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นลิซานโดมาร์ติเนสลุคชออามัดดิยัลโลรวมไปถึงกาเซมิโลที่แม้จะพ้นโทษแบนแล้วแต่ก็มาเจ็บซ้ำในเกมคาราบาวคัพนะครับรวมไปถึงเจดอนซานโชที่ก็มีปัญหาเรื่องระเบียบวินัยโดนแบนยาวอย่างที่ทราบกันอยู่แล้ว ข่าวดีก็คือได้มาคัตแรดฟอร์ดรวมไปถึงวิกตอร์เลนเดเลิฟซึ่งไม่ได้เล่นในเกมกับฟูลแลมฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งนะครับผู้เล่นตามคาดของทั้ง2ทีมโคเปนเฮเกนจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับมีเคมิลกาบาร่าเป็นผู้รักษาประตูก่อนหลังประกอบด้วยปีเตอร์อันเคอร์เซนเดนิสวาโปลเควินดิกและก็เอเลียสเยเลอร์ตรงกลาง 3 คนมีลูคัสเลอลาเกอร์ลัสมุดฟาร์กดิโก้กอนคาเวสคุมเกมร่วมกันโดยที่แนวรุกก็จะเป็นจอร์แดนลาสันซึ่งน่าจะได้เล่นแทนเอลยูนูซี่นะครับรวมไปถึงวิกเตอร์แคสสันแล้วก็เอเลียสอาชูรีทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับมีองเดโอนาน่าเฝ้าเสากองหลัง 4 คนประกอบด้วยอารอนวันบิสซาก้า ราฟาเอลวาราน แฮร์รี่แม็กควาย เซคิโอ เลกิรอน ตรงกลางให้สกอตแม็กโทมิเนปักหลักร่วมกับโซฟิยานอัมราบัตนะครับแนวรุกมีความเป็นไปได้ที่อาจจะให้เจ้าหนูฟาคุโนเปเยตรีลงเล่นเกมรุกทางฝั่งขวาแทนอันโตนี่นะครับตรงกลางก็มีบูโน่แฟร์นันแล้วก็อีกฝั่งก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดโดยมีลาสมุดฮอยลุนเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมนะครับเกมนี้ก็จะได้เจอทีมเก่านะครับโคเปนเฮเกนอีกครั้งเกม UEFA Champions League ในคืนวันพุธที่ 8 พฤศจิกายนมีอีกหนึ่งเกมสำคัญในกลุ่ม B นะครับอาร์เซนอลของอังกฤษจะลงเล่นในบ้านพบกับเซบีย่าจากสเปนคู่นี้เจอกันเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วอาร์เซนอลทำได้ดีกว่าเป็นฝ่ายบุกชนะได้2-1 เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านยังถือว่ามีสถานการณ์ในรายการนี้ที่ดีนะครับมีอยู่ 6 คะแนนจาก 3 นัดแรกเกมล่าสุดของอาร์เซนอลเป็นเกมลีกนะครับแพ้ต่อนิวคาสเซิลมา 0-1 เป็นการแพ้ในลีกนัดแรกของฤดูกาลแล้วก็เป็นเกมที่มีข้อถกเถียงเรื่องการทำหน้าที่ผู้ตัดสินกันพอสมควรเกมนี้กุนซือมิเกล อาร์เตต้ายังไม่สามารถใช้งานตัวหลักหลายคนที่บาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเชซุสโทมัสปาเตยูเลียนทิมเบอร์รวมไปถึงเอมิลสเมธโลขณะที่มาร์ตินโอเดกาดซึ่งไม่ได้เล่นในเกมกับนิวคาสเซิลก็ยังต้องรอทดสอบความฟิตเช่นเดียวกับเอดิเอนเกเทียที่ไม่ได้ซ้อมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ทางฝั่งเซบีย่าทีมเยือนจากสเปนเกมนี้ไม่มีเซคิโอรามอสที่บาดเจ็บนะครับเป็นกองหลังจอมเก่าของทีมรวมไปถึงมาเกาแล้วก็อัลฟองโซปาสตอร์แต่ว่าได้เฟร์นันโดเรเจสกองกลางบราซิเลียนฟิตเดินทางมากับทีมนะครับ ยูเซฟเอเนซิลี่ที่ลงสำรองเกมลีกล่าสุดแล้วก็เป็นคนทำประตูตีเสมอเซลตาบิโก้ได้น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง ผู้เล่นที่คาดของทั้ง2ทีมอาร์เซนอลจะเล่นในระบบ 4-3-3 นะครับมีดาวิดลายาเป็นผู้รักษาประตูกองหลังประกอบด้วยเบนไวท์นะครับ วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมาเกลเยสทาเคฮิโร่โทมิยาสึตรงกลางมีจอร์จินโยเดแคนไลส์แล้วก็ฟาบิโอวิเอล่าลงเล่นร่วมกันโดยที่แนวรุกน่าจะดันคายฮาแวร์ตไปเล่นเนื่องจากเคซุสบาดเจ็บแล้วก็เอ็นเคเทียดูจะไม่ค่อยพร้อมนะครับริมเส้น2ฝั่งก็ยังเป็นบุโกโยซาก้ากับกาเบรียลมาตินลี่ ทางฝั่งเซบีย่าในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็มีออยานลีลันทำหน้าที่ผู้รักษาประตูแบ็กสองข้างก็เป็นมาคอสอากุนยากับเคซุสนาบาสมีโลอิกบาเด้แล้วก็เนเมนยากูเดลเป็นคู่เซนเตอร์ตรงกลางใช้ชีบิลโซเล่นร่วมกับบูบาการีซูมาเร่นะครับขณะที่เกมรุกมีลูคัสโอกัมโปสอีวานลาคิติดโดดี้ลูเกบากิโอทำเกมร่วมกันนะครับมีเอนเนซิลี่เป็นหัวหอกตัวเป้าถือว่าสำคัญต่อทั้ง2ทีมครับสำหรับคู่นี้เป็นเกมที่ต้องพยายามเก็บ3คะแนนให้ได้โดยเฉพาะเจ้าถิ่นปืนใหญ่หลังจากพบกับความปราชัยในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ฟุตบอล UEFA Champions League อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้วันพุธที่ 8 พฤศจิกายนนะครับเป็นเกมในกลุ่ม A คู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกของเยอรมันจะพบกับกาลาตาสลายของตุรกี บาเยิร์นมิวนิกของกุนซือโทมัสทูเคิลกำลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมทั้งในลีกและก็ในแชมเปี้ยนลีกโดยในลีกล่าสุดเพิ่งจะบุกถล่มโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 4-0 ในเกมที่แฮร์รี่เคนยิงแฮตทริกได้ด้วยนะครับทำให้ยังไม่แพ้ใครส่วนในแชมเปี้ยนลีกก็สุดยอดชนะ 3 นัดรวดมีอยู่ 9 คะแนนเต็มนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มโดยเกมล่าสุดของรายการนี้ก็คือการบุกชนะกาลาตาสลายได้ 3-1 ในนัดแรกเกมนี้กุนซือทูเคิลยังไม่สามารถใช้งานมัตไทเดลิกกองหลังดัตที่มีปัญหาบาดเจ็บต้องพักอีกหลายสัปดาห์แต่โยชัวคิมมิกจะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับทีมได้อีกครั้งหลังจากไม่ได้ช่วยทีมในเกมกับดอร์ทมุนด์เนื่องจากติดโทษแบนนะครับทางฝั่งกาลาตาสลายของกุนซือโอคานบูรุกนะครับเกมนี้ต้องเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับเฟรนโดมุสเลล่ามือหนึ่งจอมเก๋ามีปัญหาบาดเจ็บต้องให้มือ2ลงเล่นแทนนะครับขณะที่แนวรุกทางเตเต้ต้องแยกตำแหน่งกับฮาคิมซีเยกนะครับเพื่อเล่นร่วมกับอักตูโคกูแล้วก็วิลฟิดซาฮาโดยที่หน้าเป้าก็จะเป็นมอโรอิกาดีซึ่งผลงานก็ยอดเยี่ยมมากในฤดูกาลนี้นะครับ มาดูตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมนะครับบาเยิร์นในระบบ 4-2-3-1 ก็จะมีมานูเอลไนเออร์เฝ้าเสากองหลังประกอบด้วยนุสแซมาลาอุยนะครับคิมมินแจดาโยอุปาเมกาโนแล้วก็อาฟองโซเดวิด ตรงกลางนะครับมีคอนราดไลเมอร์เล่นร่วมกับโยชัวคิมมิกนะครับโดยที่เกมรุกก็จะเป็นลีรอยซาเน่จามามูเซียล่าคิงส์เล่โกมันและก็แฮร์รี่เคนซึ่งยิงไปแล้ว 17 ประตูจากทุกรายการในฤดูกาลนี้ทางฝั่งกาลาตาสลายนะครับก็จะมีกูเน่กูเวนประตูมือ 2 ที่จะได้เล่นแทนมุสเลล่ากองหลังประกอบด้วยซาชาโบอี้ดาบิดซอนซานเชสนะครับอับดุลเคริมบาดักซี่ดามิซานคาราดัสตรงกลาง 2 คนก็จะมีคาวไอฮานลูคัสตอเรล่าส่วนเกมรุกเตเต้หรือว่าฮาคิมซีเยกจะเล่นร่วมกับทางเคริมอักตุโคกูรวมไปถึงวิลฟริดซาฮาโดยที่มีมอโรอิกาดีเป็นหน้าเป้านะครับอิกาดีก็ยิงไปแล้ว 15 ประตูในฤดูกาลนี้เกมนี้บาเยิร์นขอเพียงแค่ 1 คะแนนก็จะเข้ารอบต่อไปแต่หากชนะได้เก็บ 3 คะแนนได้ก็จะเป็นแชมป์กลุ่มในทันทีด้วยครับ